Anneliese Michel หญิงสาวผู้ถูกผีเข้าจนเสียชีวิต Anneliese Michel หญิงสาวชาวเยอรมันเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เธอเติบโตในครอบครัวคาทอลิกเคร่งครัด ชีวิตพลิกผันเมื่อเธอเริ่มมีอาการแปลกๆในวัย สิบหก ปี เช่น เห็นภาพหลอน พูดภาษาที่ไม่เข้าใจ กินแมลงวัน แมงมุม และสิ่งปฏิกูลอื่นๆ แพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคลมชักและโรคจิต แต่สภาพของเธอก็ไม่ดีขึ้น จุดเริ่มต้นของพิธีไล่ผี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อาการของอันเนลีทวีความรุนแรง เธอส่งเสียงคำราม กัดตัวเองและปฏิเสธอาหาร ครอบครัวของเธอจึงตัดสินใจพาเธอไปพบบาทหลวง เพื่อทำพิธีไล่ผี พิธีกรรม exorcism กินเวลานานถึงหนึ่งปี เต็มไปด้วยความทารุณโหดร้าย อันเนลีถูกมัดไว้กับเตียง โดนบังคับให้ดื่มน้ำมนต์ กินยาขับไล่ผี และทนทุกข์ทรมานจากบทสวดมนต์ การเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อันเนลีเสียชีวิตด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี สาเหตุการเสียชีวิตคือภาวะขาดน้ำและขาดสารอาหาร แพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตลงความเห็นว่า เธอเสียชีวิตจากโรคจิตที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม คดีความ การเสียชีวิตของอันเนลีสร้างความสะเทือนขวัญให้กับสังคมเยอรมัน ครอบครัวของเธอฟ้องร้องบาทหลวงและนักบวชที่ทำพิธีไล่ผีว่ามีความประมาทเลินเล่อ เป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต ศาลตัดสินจำคุกบาทหลวงและนักบวชคนละหกเดือน ข้อถกเถียง คดีของอันเนลีส มิเชล กลายเป็นประเด็นถกเถียงระหว่างผู้เชื่อเรื่องการเข้าสิง และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต บางคนเชื่อว่าเธอถูกปีศาจเข้าสิงจริงๆ while บางคนมองว่า เธอป่วยเป็นโรคจิต และไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง บทสรุป เรื่องราวของอันเนลีส มิเชล เป็นตัวอย่างที่น่าเศร้า สะท้อนให้เห็นถึงอันตรายของความเชื่อผิดๆ การขาดแคลนการรักษาทางการแพทย์ และผลร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยจิตเวช